สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่มาอยู่ที่ ค่ายลูกเสือ ST Camp นะครับ อยู่ติดกับแม่น้ำแคว น้อยนะฮะแม่น้ำแควน้อยอยู่ทางนู้นนะฝั่งนู้นนะฮะ นี่ครับ สนามหญ้านะฮะ สนามหญ้ากางเต็นท์นะฮะ นี่ครับ เงียบสงบนะฮะ มีแต่เสียงเสียงลม เสียงนกนะครับ นะฮะมีแต่เสียงลมลมกับนกอย่างเดียวนะฮะที่นี่นะครับ ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำนะฮะแม่น้ำ แม่น้ำแควน้อยนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นคลองเล็กๆนะฮะไหลไหลเข้ามาใน ตรงนี้นะครับนี่ไหลออกไปนู่นนะ นะครับ ตรงนี้ก็นิ่มมากนะครับหญ้าเนี่ยเพิ่งปลูกอ่ะ นิ่มๆอ่ะนี่ครับ เขียวกระจีเลยครับหญ้า เห็นไหมต้นไม้ต้นใหญ่ๆทางนั้นเลยครับนี่ ใคร หาที่พักผ่อน นะครับ จุด กางเต็นท์นะครับเงียบๆสงบนะที่นี่นะฮะ ค่ายลูกเสือ ST Camp นะครับ อยู่ ตำบลเจ้าแรแค่เผือก อำเภอด่านมะขามเตี้ยปะ น่าจะใช่นะ ใช่ป่ะไม่รู้นะ แต่น่าจะอยู่ติดๆกันนี่แหละมาทางเส้นทางบ้านเก่าก็ได้นะครับมาจากเมืองนะครับ เลยมา เลย บ้านเก่ามาหน่อยนะฮะ แล้วก็ข้ามแม่น้ำมา มาประมาณสักสิบกว่าโลนะฮะ จะมีแยกนะเข้ามาข้างในนะ เส้นทางนี้ก็ ไป ด่านมะขามเตี้ยก็ อำเภอด่านมะขามเตี้ยก็ต้องตรงไปนะฮะตรงไปอีกเส้นหนึ่งเลี้ยวนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดิ นะครับ เห็นไหมตรงนั้นโอ้โห เห็นไหมครับ มีเต็นท์อยู่กลางอยู่ น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่น้ำนะ นี่เดี๋ยวติดตามไปเลยนะครับไปไปกับเราเลย เดี๋ยวเราจะไปดูแม่น้ำ แม่น้ำแควน้อย ไหลลงมาเขื่อนเขาแหลมนะฮะ ไหลมาจากเขื่อนเขาแหลม แม่น้ำแควใหญ่ก็อยู่นู่นในเมืองนะฮะไหลมาจากศรีสวัสดิ์นะ นี่เราจะไปดูกัน เห็นไหม นี่ครับตรงนี้ก็สนามหญ้านะครับตรงนี้จะเตี้ยกว่าเตี้ยกว่าทางนู้นหน่อยเห็นไหมตรงนั้นสูงกว่า เป็นเนินนะครับ ตรงนี้ก็ โอ้โหต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ใครจะ หาที่พักผ่อน เงียบๆนะฮะ ธรรมชาติ เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับ ก็นี่แหละนะที่นี่เนี่ย เห็นไหมมีต้นไม้นะฮะมีเสียงน้ำติดกับแม่น้ำนะฮะติดแม่น้ำด้วยนะฮะติดเลยอะครับ ไม่ต้องนี่เห็นไหม เห็นหรือยังครับ ติดแม่น้ำเลยอะนะ นี่ครับเห็นไหม นะฮะใครจะเต้นกลางข้างล่างก็ได้น่าจะได้นะฮะนี่เห็นไหม โหเหมาะเลยครับ เงียบๆสงบ ร่มเย็น มีแต่เสียงนก เสียงหนูที่ร้องอยู่เนี่ยนะครับ เสียงกระรอกนะครับเต็มไปหมดนะฮะ นี่ครับแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านไป สู่เมืองนะครับนี่ เห็นไหมครับน้ำก็ใสๆวันนี้นะฮะ พักผ่อนหย่อนใจนะฮะวันเสาร์วันอาทิตย์นะฮะวันหยุด เป็นไงครับตรงนี้สนามหญ้านะฮะ กางเต็นท์นะครับเหมาะเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะเราไปดูอีกโซนหนึ่งนะฮะโซนทางนี้นะฮะเขายังล้างทำอยู่ ทางนู้นก็มีห้องพักนะครับให้ให้พักอยู่ข้างบนเนี่ยนะฮะนี่ไงข้างบนก็มีให้พัก โซนทางล่างก็คือเป็นกางเต็นท์นะครับ นี่มาโซนทางนี้นะฮะเห็นไหม โอ้โหสุดยอดนะครับ นี่ครับเห็นไหม ตรงนี้ก็เดี๋ยว วันข้างหน้าก็จะทำแบบนั่นไหม โอ้ เห็นไหมครับ ช่วงนั้นมาโอ้โหที่นี่โล่งมากเลย โหวันนี้นะทำอย่างดีเลยนะครับเห็นไหม สุดยอด โอเคนะครับคลิปนี้ก็ใครมา หาที่พักผ่อนก็ หย่อนใจสักที่หนึ่งอากาศเย็นๆเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ เป็นธรรมชาติ นะฮะ มากที่มากให้มากที่สุดอ่ะหมายถึงต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยเต็มเลย นะครับธรรมชาติมากที่สุด ที่นี่นะครับ เอส ที Camp เออ เอส ที Camp พูดผิดนะฮะ โอเคคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ